ก็มาถึงตอนนี้ผู้สดีเมียงมี อ่อนละชนอ่อนน้อมถวายเจ้าพี่พระองค์ ทรงว่ามีทุกหอนแนวใดบ่บังเกิด เกิดเป็นชนศาสตร์เสือ นางฟ้ามิ่งสวรรค์ ตอนนี้จะบันบัน ถึงลูกบุตรตา องค์พระเวทราชาได้ต่อแนวแนงไว้ ทั้งหัวใจประเสริฐล้น คนทั้งปวงได้สม เสื่อ ราษฎรใหญ่น้อย ก็คอยตุ่มให้สุมว่า พี่น้องเอ๋ย
สบายดีพี่น้องเขามาเที่ยวในงาน สุขสำราญสวัสดีกูสุขคนในคืนนี้ข้าพเจ้าเองนี่ก็คือพญาบรมศรีสนชัย นี่ก็คือบุษดีมเหสีครูบารมีของข้าพเจ้า
ขอถวายบังคมเถิดเสด็จพี่
ความสุขจงมีแก่เจ้าบุษดี
เสด็จพี่พี่คะหม่อมฉันเบิงสีหน้าของพระองค์ทรงบ่ซื่นบ่บานมีเรื่องอีหยังบ่สบายพระทัยบ่เพคะ
บุษดีเอ้ยพี่นี่ได้รับข่าวสารจากไพฟ้าประชานารา ว่าเวสสันดรที่ได้ท่านสั่งปัจจยนาคินสร้างคูบ้านคูเมืองของเขา ทำให้พื้นแผ่นดินแห้งแล้งฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาลเหตุให้ไพฟ้าประชานาราที่ได้รับความเดือดร้อน แล้วเขาสิแก้ไขปัญหานี้จังไงล่ะบุษดี
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันว่าพระองค์พระทัยเย็นๆสะก่อนเพคะ รอให้ลูกออกมาเสียก่อนเจ้าค่อยถามว่าเรื่องเล่าวน่ะเป็นจังใดมาจังใดเดี๋ยวหม่อมฉันนี่เสือลูกออกมาถามเบิงนี่ล่ะองค์เวสสันดรเด้อออกมาหาพ่อกับแม่เลยลูก
องค์พระเวสสันดรในค่ำคืนนี้หลับบทบาททางการแสดงโดยหัวหน้าบูจักรพันธ์พระนางมาซี่รับบทบาทการแสดงโดยนางเอกเปียรัชดามนมนในฉากนี้
ละเขียว เอ้ย ไปใส่ โน โนลา ให้คืนมา หาพี่บ้าง โอเขียวจะเขียวจ้า ขึ้นมาหาบักอายพี่สายอ่อน บวชบวชอานานุนวล คนงามเอ่ยคนงามเอ่ยคนงามเอ่ย จากไป เมื่อเดือนกุมภาเกี่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลับบ่เห็นกลับน้อนงหลอกให้ไอหงมารอท่าจนจอย บอกไอคอยตั้งแต่เดินทางไปที่ไปทางสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นหอดไงที่ยืนห้องให้เอินมาตาเกี่ยวเออ โอ้ยเราได้เราได้ไอ้อ่อนอ่อนเอาเสียงบอลว่าจะเป็นเวลาไหลเดือนโลกอะไรมือชื่อแม่ขาดีนะนี่ให้ชื่อแม่ขาดีนะนี่ให้นี่ใครจากบ้านผู้นั้นมือว่ามือไอ้เหี้ยเปิดไอ้นึกมาตะโกนไอ้มันจะกลับที่ส่งมาทั้งทีตัวผมนี่มาเต็มที่มาตาผมนี่มาเต็มที่มาตากันจะมองคืนมาอย่างตะมุดหมดหมดไว้ตายทิมมาเดือเอ็นแต่ไอ้นึกมาตะโกนไอ้มันจะกลับที่ส่งถึงทางบ้านนั่นไหลมือเธอดีไปเที่ยวไหลมือเธอดีไปเที่ยวเสียมาดอกเกี่ยวน้ำสกุลเปิดกระเด็นมือมาปานออกจากมันใจกับพงสีแดงเงี้ยตะยืนตะตุ้มมาต่อยต้องมาไว้ไม่สีหน้าผู้ตาดิขนึงไม่สีหน้าผู้ตาดิขนึงไม่หูสีตะเตเอกลักษณ์มาไว้ต้องจำใส่ให้ดีพอเนี่ยจะเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิว่าอยู่มนุษย์สิขอแล้วบางคนไปอยู่บนเมืองป่า กลับมาเสด็จเกี่ยวเด้อที่ต้องการเธอให้ขึ้นมาหา ปี ถึงเกี่ยวน้ำสกุลปื้อปื้อสีดำคือมืออย่างนั้นตึงตรึงใจ ไอ้บ้านน้องที่หายสำหรับอายบอกเคยได้ตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเกี่ยวเท่านั้นเด้อเอินหาจนเสียงเลอต้องได้ยินหรือบอกขึ้นมา สลา พี่เรียงเงินค่าทั้งของมันแดงพอยบ่ได้เกี่ยวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยคงงอยละแม่งตาย ให้มันเอาเสียงลำไปตรงวันเอาเสียงลำไปตรงให้น้องชื่อโตขึ้นมาบักอายจะไม่มันหักกันเดี๋ยวตอนนั้นชื่อในใจบ่มีไฟมาปาตับเกี่ยวคนดีผู้ดี เป็นอาย ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เบลด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เบลพี่ไอซ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่พรกมลค่ะขอบคุณน้องโอด้วยนะคะ ขอบคุณน้องเบนด้วยนะคะ โอ้หาเธอนี้หัวใจบ่มีทางออกเจ็บแล้วบ่กล้าบอกว่าถูกคนหักนอกใจ คอยนานหมอลำเลิก
ใจใจใคร งานบุญแห่งนี้ ต้องหน้าเวทีก่อนไผ เอาบุญให้คุ้มเกินใคร ให้มาสาใจผู้ลางคน เป็นคนสตรีมานานเขาเกี่ยวของมันบ่คน ซื่อสัตย์ต่อฮักจริงใจ เขาทำเราได้บ่รู้ตนจึงบอกกล่าวห้องตะโกนขอเล่นใส่คนให้เขาเห็นในความ อาย เขาทำได้บ่ยานเฮาอายไทยบ้านจากหน่อยเขาทำได้บ่ยานเฮาอายไทยบ้านจากหน่อยเมืองเพื่อนลอยไปเมียไม่ต่อยคนย้อนเบิ่งเฮา ว่าบ่เป่าเขาเลยลักแฟนไป มันแสนอายย้ำได้ฟังทุกคนว่าเฮามันโง่ ใจโมโหแต่บอกเขาบ่ได้ จึงมาระบายให้คนใดวงผ่านคอยเรานานประจานเจ้าผู้แบ่งซอ ให้เห็นกะมองเต้นกันในงองอยู่หน้าเวที เป็นไงหน้ามันตึง ลูกเห็นตึงใส่เสียงดนตรี ถึงมาบอกแฟนหัวมาพี่เป็นแค่หมอลำที่ฟ้อนอยู่บนเวที โซ แล้วมือนี้ให้ว่าบ่ดีก็แล้วแต่เพิ่นที่อา แนวคนพายหาบอนระบายความเอาความอัง แนวคนพายหาบอนระบายความเอาความอังว่าไผ่ฟังเขาก็มีแต่เยยว่าเขานั้นอ่อนแอ แต่น้ำประจานรับสอนหลังเธอก็บอกใจกลอนลำเอินแต่น้ำประจานเพื่อนให้คนรู้เพื่อนว่าใครมา หัวใจมันช้ำเหลือเกินจึงขอเสวยอีเอ๋ยสายตาคน มอง ทนมองละทนอายให้บ้าน ทนมองละทนอายให้บ้านเออเขาอยากว่าทุกเธอโดนโง่ขอเด็กเคยคนมองทั่วบ้านให้ทางสิบ่สนเจ็บมาโดนเกินทนรับได้ของคนหลายใจให้รู้ตัวเสียบ้างรักเสียงกลองดังบ่ฟังฝ่า บ่สนใจตาผู้ใด โอ้ย
ขอบคุณกบเอโลฟด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณบอสทาง เอ ไอ เอ นะเด้
เออเอาขอเสียงคนมากมวลเนี่ยเร็ว ขอถามเจ้าเรื่องหักเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค ของความหักที่ต้องให้รอ หลายคราวว่าท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะทุกทุกอย่างบนเส้นทางความจนวุ่นวายเธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไหมน้อ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางเดินกว้างผีพงน้ำยากนิ่งเอาชีวิตอายบ่นิ่งที่สูงขึ้นผ่าต่ำลงหลายห้อยคงแต่พอบนทางตันและแต่ฉันคือเธอที่ป่าฟันดันดิน อยู่เหนือหินดินต้องพองสีไลขันนั้นเจ้ารับได้สิขุดไม่ทนต่อเจ้าบ่ท้อพี่กับบ่ยอมถอยมีแต่คอยเคียงปั่นเมื่อยก็พลันหายสิ้น เสียงคำหมิ่นว่าเฮาจนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนเบาแฟนเจ้าต่อยตาม ขันเจ้าบ่พร้อมไอ้สิยอมลำบากตรากตรำ เหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอายอยากหูเด้หัวใจเจ้าทนได้หรือบ่ทั้งนั้นเจ้าบ่ท้อที่ยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบางคนได้บอกความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจเจ้ารับไป พี่ชายพร้อม ขอบคุณรางวัลน้ำใจจ้า
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญไปยังทางคณะกรรมการครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามารับเอาจตุปัจจัยเด้อคณะกรรมการครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่บอสเอขอบคุณพี่โมด้วยนะคะ Happy Birthday นางเอกอ้อมใจกิ่งนภาด้วยนะคะ
ยายแหลมที่ตอนสาวๆคิ้วขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จ้าพอดี พอหนุ่มตรงละแต่งลงเยืองกายตั้งแถวเรียงลายไปไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโชคดีก็ออกมาที่แทนเรา ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้อง เทียงเพลงน้องนำ ฟังแก้วความหลังยังจำแกสู้จนทำเก็บงำมาลาย อดี และต้องบรรเลงบรรเลงอะไรลองทำเพลงให้ในจังหวะนี้ ไปยังยายสายก็ดีซ้ายที่ขวาที่เนื้อที่กระตา โอ้ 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 ลานา
อันนี้ฝากให้มือกองเด้อว่าซั่น
บัดนี้ยายแหลมจะเล่า ผมยาวสีขาวเก่าใจ หมดเดียวแน่เฝ้าหลังมีลูกคอยนั่งบัดนี้เอาใจ เป็นอาที่ต้องใช้การดูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงให้เจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ขอเสียงคนมากวนแน่ค่ะ เจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเค้กวันเกิดจากน้องมาน้องภูมิแก้วรัตนกุลด้วยนะคะ นี่ บัดนี้ยายแหลมจะเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเดียวแน่เฝ้าหลังมีลูกคอยนั่งบัดนี้เอาใจเอาเป็นอาที่ต้องการดูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงให้เจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจงมีแก่เจ้าเวสสันดร เวสสันดรพอได้รับข่าวสารจากไพฝ่าประชานาราชว่าเวสสันดรนี่ได้ท่านสั่งปฏิญานาคินความเป็นไปเป็นมามันเป็นไปจังไหน ว่าให้พอฟังเดียวนี่
ขอกราบทูลลงไทย ไต้ฟ้าพระบิดาให้ทรงพิจารณา ก่อนที่จะดาวเอา บ้านเมืองเขาเดือดร้อนหอนหุ่นมาสนเพลิง พื้นแผ่นดินแห่งแหลงเมืองบ้านได้บุญบาย ทรงทุกข์หายลูกเลยขันอาสา ปัจจยานาเคนสร้างคู่บุญเอาใบใบ ขั้นแม่กันท่านไหนบ่พอใจเสด็จพ่อ ลูกขอโยใส่เก่าเดือหัวเจ้าได้ลำเยียง
ประชาแจง ใจทุนนวายการมันเมื่อได้ทำผิดจริตของบดันเขา ตัดสินใจที่ถอนลงอาญาภาษาอยู่นี่ละเทศเจ้าข้านี่อยู่นะ
เสด็จพ่อ
ไป ลงจากเพียงจากบางพอไปเดี๋ยวนี้
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันว่าคอยเมาคอยจ่าเสียก่อนเพคะท่านลูกเฮาบ่ฮู้ลูกกับเราย่อมผิดสร้างตัวเดียวสิบห้าเพคิดดูให้มันกวงสร้างมันพ่อหาได้ลูกไส้เฮามันหายากมีแต่องค์แก้มเจ้าพระเวทเท้าเป็นผู้เดียวเลยเพคะพระไทยเย็นๆสะก่อนเพคะเสด็จพี่
บ่ได้ดอกกุศลี ถ้าเกิดว่าพี่ประเทศแบบนี้ไทยฝ่าประชาราชนี่ต้องยามหน้าแน่นอนเป็นกษัตริย์ตัดแล้วบอกขึ้นคำส่วนเรามันสิ กับกันหาชาลีบ่ต้องไป อยู่ในเวียงในบ้านน้ำปูนี่ละ
พระองค์เพคะหม่อมฉันก็บ่ขออยู่ดอกเพคะหม่อมฉันขอตามองค์พี่พระเวทและกันลูกกันหาชาลีไปนำเพคะ
มักซี กันหาชาลีแม่นว่าจังไดก็บ่อยู่ในเวียงน้ำปูน้ำยาบ่ลูกเอาคันสิไปอิริยาก็สิให้พรเด้อ ให้ไปดีเด้อล่ะบุตรีบุตตาแม่ทั้งสี เว้นกับนี้จังได้ผ่านทางบ้านม่านหายาสะพานขอให้ยินพ้องฟ้าเทวดาให้เลี้ยงล้ำนำมาโซ่โลกแก้วทั้งหลางลาให้อยู่ดีไปดีมาดีเด้อลูกเปิดเว้นเปิดกำแล้วจังคอยหันอ้อยโคงขึ้นบ้านถิ่นสถานเด้อลูก
ขอพระไทยเป็นกับเสด็จแม่
ไม่ มันเป็นจังไหนล่ะย่าพ่อย่าแม่เป็นหยังจะไล่ลูกไล่เต้าออกจากเยี่ยงจากบ้างเป็นคิดพินิจใต้ตองดีละบ่เขาสิไปยุ่ใช้อะไรที่เนี่ยไล่เขาหนีนั่น บุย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  บ่รู้ตัวลูกจังเมียนเนาะ ดีไปได้แล้วเขามาข้านนั่นนะ มีบุญญาธิการหลายก็คนมาข้านนั่น โอ้แต่นี่ตัวเดียวนี่อันนี้ก็จะแม่นบ่กี่ทีจะแม่นผู้ใดมาขอกระทั่งเบิดตลอด ถวายบังคมเพคะองค์ประเวสสันดร จะมาเว้นอย่างนอกกับนอกปานแตงจะได้พักขากบานนอกของดินสถานจะนอกพระองค์แม่สิออกจากเยี่ยงจากบ้างไปอีหลีตีขะหน่อย
ไปนี่แหละแม่นุ่ม
ขั้นไปพระองค์ก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อน้องแตงผ่าแตงแพ้มาแล้วมือนี้จังไหนเป็นกันละพระองค์เอ้ย
นี่แม่นุ่ม
พี่คะ
นี่หมายความว่าแม่นุ่มแต่งสิ่งแต่งของสิออกไปอารักขาอยู่กลางดงกลางป่าน้ำเล่าเดี๋ยวเลย
เอามาแล้วถามมาให้ซื้อๆเอา
เอา
คือเอาว่าได้ไปน้ำดอก มันเป็นธุระของพระองค์แล้วมันเป็นธุระของหม่อมฉัน
โอ้ยเนาะ
ผู้ขายยากหลายหลายไปนักบ่ได้ดอก
อยากเรียนกันสิแม่นุ่ม
มันยากติดเชิงบาทหาร
เอ๊
ปลาเถาเฮา
ไปบัญชีน้องลากันหาชนีลูกลาไป
โชคดีเด้อค่ะ
องค์พญาทรงเกียรติได้ตรัสสั่งบัญชาการไล่ลูกหนีออกจากเวียงพระกัวตามนิทานเพิ่นได้บอกให้ฟังเอาเด้อพ่อแม่เว้นกำหยังนอเท่าพระเวทเจ้าสิด่วนไพ่ซาแล้วบัดนี้พี่น้อง
ยับเข้ามาตอดเข้ามาเด้อผู้พักเลย อาณาชนไอ้โดนเหยียดย้ำมาก่อนมาเมื่อสิเดียนข่าวผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชคอำนวยที่สาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยคุณตาได้เห็นมาก็ขาวหน้าท้องแบนขาวจนพอเห็นแล้วใจอายสบอยผู้ใดที่ว่าเก่าหาว่าบ่เรียบร้อยคนจะอายคนตำต้อยขอบคุณแกลอยอีหลีเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นบังเจอตาข้างบังตาข้างยางสวนทางได้จอบเบิ่งแต่แนมเห็นหากบ่ได้ บ่ได้เลยเห็นอายบาบ่ควรบาบ่ควรเลยเห็นอายบ่บ่ควร เฮ้ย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  โอ้ยไม่ดีตัวนี้ สิ่งที่สงวนหรือมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษได้หลายที่ไอ้มองนานเกินความจำเป็นเป็นห่วงจะเดินเนื้อเย็นยามหนาวกันเป็นบาดเป็นไง เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในลงมาช่วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาผู้ยากไร้ บ่เป็นหัวหมูเรื่องเมืองช้ำสู้ด้านจิตใจอย่ามองแต่เป็นกระไตบาลาเบียไหลก็เกินจะทาน บอกกินบอกปัน บอกกินบอกปันบ่าวแรงงานคืออาย คืออายสาวคนไทยเพิ่นชอบทางเดินน้ำทางก็ยางเว้น ยางเว้นเลยเห็นอายบ่เป็นคน บ่เป็นคนเลยเห็นอายบ่เป็นคน เฮ้ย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  โลกนี้ไกลบนเพราะว่ามีคนแพ้เนื้อกอยขอบพระคุณสาวเอวลอยให้เจ้ากระบวนเป็นบุญตา ให้คนคือไอ้รู้ว่าโลกนี้ยังโซฟาใจได้มีปัญหาวันละเวลาก็เกินพอดีอยู่นอดีอยู่นอใจตายอยากขอเอาไว้ เอาไว้อย่าเปิดหลายอายเป็นห่วงยานชุ่มใจบอกควรบอกควงเขาของลายระวังทางระวังทางเขาของลายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวัง